สวัสดีครับ
ครับ
มากินเบียร์มากินเบียร์
ฝาก
ลูกพี่3 ขวด150เลยครับ แถวเยอะ
ต่ออัน ต่อ3 ขวด 100ได้ป่ะครับ มี100เดียว ได้ป่ะครับ มาฟังลำด้วยกันนะครับผม ถึงอันกี่ทุ่มครับอาจารย์ เดี๋ยวใส่กางเกงไปด้วยนะครับ สัมภาษณ์ไปด้วยนะครับ ฮอด กี่โมงครับ
เที่ยงคืนครับ
โปรโมชั่น5 โมงถึง2 ทุ่มนะครับ เบียร์3 ขวด150นะครับ ครับ แต่ผู้ใดมี100ก็ มาต่ออยู่ร้านได้เนาะ มาต่อกับลูกพี่ สมัยก่อน3 ขวด100นะครับสมัยเป็นบ้าวนะครับแต่ว่าก็ ปรับราคานิดนึงเป็น150นะครับ ก็ มาได้ครับพี่น้องครับ นี่ก็ มามวนๆน้ำกันครับผม มาพบเจออาจารย์สาธิตที่ร้านนะครับผม มายาวหนาห่านนะครับ พบเจอกันนะครับผม ครับ
สวัสดีครับ